บ้านของนทีและดาวตั้งอยู่ในย่านชานเมืองที่เงียบสงบ ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้และเสียงนกร้อง ทั้งสองคนแต่งงานกันมา7 ปี ชีวิตของพวกเขาเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความสุขที่คนภายนอกอาจมองไม่เห็น ทุกเย็น พวกเขาจะนั่งทานข้าวด้วยกัน ทบทวนเรื่องราวแต่ละวัน และมักจบวันด้วยการพูดคุยหรืออ่านหนังสือคู่กัน ดาวนั่งอยู่บนโซฟา กำลังดูแลต้นไม้กระถางเล็กๆ ที่เธอปลูกไว้ในบ้าน นทีเดินเข้ามาจากห้องครัวพร้อมกับแก้วน้ำชาในมือ เขาวางแก้วน้ำไว้ตรงหน้าดาวก่อนจะนั่งลงข้างๆ เหนื่อยไหมครับวันนี้ เห็นหน้าเธอตอนกลับมาดูเครียดๆ ดาวถอนหายใจ ก็ไม่เท่าไหร่หรอก แค่เพื่อนที่ทำงานพูดอะไรแปลกๆน่ะ เขาพูดอะไรล่ะ ดาวยิ้มแห้งๆ เขาบอกว่าชีวิตคู่ของเรายังไม่สมบูรณ์ เพราะเรายังไม่มีลูก เงียบไปสักพักก่อนจะพูดต่อ ฉันไม่ได้โกรธหรอกนะ แค่งงว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนั้น นทีหัวเราะเบาๆ นั่นเป็นเพราะว่าเขาไม่เคยเห็นความสุขในแบบของเราไง คนเราชอบตัดสินชีวิตคนอื่นจากมุมมองของตัวเอง แต่บางทีฉันก็คิดนะ ว่าเขาอาจจะพูดถูกหรือเปล่า นทีจับมือดาว ดาว ชีวิตคู่ของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับเสียงจากคนอื่น มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราสร้างด้วยกัน เรามีความสุขแบบที่เราเลือกแล้ว และนั่นก็เพียงพอแล้ว ดาวยิ้ม คุณนี่พูดเหมือนนักปรัชญาเลยนะคะ นทียิ้มตอบ ฉันไม่ได้เป็นนักปรัชญา แต่ฉันรู้ว่าฉันรักเธอและชีวิตที่เรามีอยู่ ที่สวนหน้าบ้าน เช้าวันเสาร์ที่อากาศสดใส นทีและดาวกำลังช่วยกันปลูกต้นไม้ที่ซื้อมาจากตลาดใกล้บ้าน พวกเขาแลกเปลี่ยนความคิดเรื่องการจัดสวนและหัวเราะไปกับมุกตลกเล็กๆที่นทีชอบปล่อยเพื่อสร้างบรรยากาศ รู้ไหม เพื่อนฉันบอกว่าถ้ามีลูก สวนเราคงเละไปหมดเพราะเด็กๆชอบเล่นดิน นทีหัวเราะ ถ้าสวนเละจริงๆ ก็แค่ปลูกใหม่ไง ไม่เห็นจะเป็นปัญหา ดาวหันมามอง คุณไม่เคยคิดอยากมีลูกจริงๆหรอ นทีหยุดขุดดินและพูดจริงจัง ไม่ใช่ว่าฉันไม่เคยคิด แต่ฉันคิดว่าเรามีทุกอย่างที่เราต้องการอยู่แล้ว ชีวิตของเราตอนนี้มันลงตัว ฉันไม่อยากให้ใครหรืออะไรมาเปลี่ยนสิ่งที่เรามี ดาวยิ้มเล็กๆ คุณนี่คิดเหมือนตอนเราคบกันใหม่ๆเลย แล้วนั่นไม่ใช่เหตุผลที่เธอแต่งงานกับฉันหรอ คืนนั้นหลังจากเสร็จงานสวน ทั้งสองนั่งทานข้าวด้วยกันเหมือนทุกวัน ดาวตักอาหารใส่จานนทีอย่างเอาใจใส่ ในขณะที่เขาเล่าเรื่องตลกๆที่ได้ยินจากเพื่อนร่วมงาน คุณเคยคิดไหมว่าถ้าวันหนึ่งเราเปลี่ยนใจเราจะเสียใจที่ไม่มีลูก นทีเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบ บางทีนะ แต่ฉันคิดว่าเราคงเสียใจมากกว่า ถ้าเราทำอะไรที่ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆ ดาวยิ้มบางๆ ขอบคุณนะ ที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าชีวิตเราเพียงพอ นทียิ้มตอบ เราไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใครหรอก ชีวิตของเราเราสร้างเอง ดาวพยักหน้าก่อนจะยิ้มอย่างอ่อนโยน บ้านที่ไม่มีเสียงเด็กอาจดูเงียบในสายตาคนอื่น แต่สำหรับพวกเขา มันเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความรักที่สร้างขึ้นมาด้วยความเข้าใจอย่างแท้จริง การตัดสินใจที่ไม่เหมือนใคร ที่งานเลี้ยงของครอบครัว บ้านของพ่อแม่นทีเต็มไปด้วยบรรยากาศสนุกสนาน มีเสียงหัวเราะและเสียงบทสนทนาจากญาติๆที่มาร่วมงานเล็กๆในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ ดาวนั่งอยู่ข้างๆนทีพลางยิ้มรับคำถามที่ประดังเข้ามา ป้าน้อยเอ่ยขึ้น นที ดาว แต่งงานมากี่ปีแล้วล่ะลูก คงถึงเวลาที่จะมีเจ้าตัวเล็กได้แล้วล่ะ นทียิ้ม 7 ปีแล้วครับป้า 7 ปีเลยเหรอ โอ้ ถ้ามีหลาน ป้าคงได้วิ่งเล่นกับเด็กๆแล้ว นี่คิดไว้บ้างหรือยัง ว่าจะมีเมื่อไหร่ ดาวยิ้มเจื่อน ยังไม่มีแผนเลยค่ะป้า พวกเราคุยกันแล้ว ว่าเราอยากใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไป ลุงชัยหัวเราะ โธ่ดาว ถ้ามัวแต่รอ เดี๋ยวอายุมากกว่านี้จะลำบากนะลูก มีลูกตอนนี้แหละดีสุด นทีพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ขอบคุณนะครับลุง แต่เราไม่ได้คิดว่าการมีลูกจะเป็นคำตอบของความสุขในชีวิตนะครับ แล้วถ้าไม่มีลูกแล้วตอนแก่ๆใครจะดูแล หรือคิดว่าแค่สองคนจะดูแลกันไหว นทียิ้มเล็กๆ เราคิดไว้แล้วครับป้า การดูแลกันไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนคน แต่อยู่ที่ความเข้าใจ เราเชื่อว่าเราสองคนจะดูแลกันได้ครับ ดาวเดินเข้าไปช่วยแม่ของนทีจัดจานขนมในครัว เธอรู้สึกว่าตัวเองกลายเป็นเป้าสายตาในงานเลี้ยง และพยายามหาที่หลบมุม แต่แม่ของนทีกลับเปิดบทสนทนาอีกครั้ง ดาว แม่ถามตรงๆนะ หนูไม่อยากมีลูกเลยเหรอ เด็กๆเขาน่ารักนะ เวลามีเด็กๆในบ้านจะมีชีวิตชีวา ดาวยิ้มบางๆ ดาวรู้ค่ะว่าเด็กๆทำให้บ้านมีชีวิตชีวา แต่ดาวกับนทีคิดว่าบ้านของเรามีความสุขในแบบของมันแล้วค่ะ แม่เข้าใจ แต่บางทีหนูอาจจะคิดผิดก็ได้นะลูก ถ้าลูกมีลูก ความรักของพวกหนูอาจมั่นคงกว่านี้ ดาวนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนตอบกลับด้วยเสียงนุ่มนวล ความรักของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราขาด แต่เราขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามีค่ะแม่ เราสองคนพยายามเติมเต็มกันและกันให้ดีที่สุดอยู่แล้ว แม่มองดาวนิ่งๆแล้วพยักหน้า แม่ไม่อยากกดดันหนูหรอก แค่แม่อยากเห็นพวกหนูมีครอบครัวที่สมบูรณ์ ดาวเข้าใจค่ะ และดาวกับนทีคิดว่าครอบครัวที่สมบูรณ์ของเราคือการอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขในแบบที่เราเลือกค่ะแม่ ในรถระหว่างทางกลับบ้าน ดาวยังคงคิดถึงบทสนทนากับแม่ของนที เธอเอนตัวพิงเบาะถอนหายใจเบาๆ นทีเหลือบมองเห็นเธออย่างเป็นห่วง เหนื่อยหรือเปล่า แม่พูดอะไรให้เครียดอีกหรือเปล่า ดาวหัวเราะเบาๆ ไม่มีหรอก แม่แค่ถามเรื่องเดิมๆ แต่ฉันตอบไปแล้วว่าฉันกับคุณมีความสุขแบบนี้ ขอโทษนะที่ต้องให้เธอตอบคำถามพวกนี้ซ้ำๆ ดาวจับมือเขา ไม่ต้องโทษหรอก ฉันไม่ได้รู้สึกแย่ เพราะฉันรู้ว่าเรามีความสุขจริงๆ ฉันแค่หวังว่าสักวันคนอื่นจะเข้าใจค่ะ นทียิ้ม ตราบใดที่เรารู้ว่าเรามีอะไร เราไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นหรอก ในห้องนั่งเล่น เมื่อกลับถึงบ้าน นทีและดาวนั่งคุยกันในห้องนั่งเล่น พร้อมดื่มชาก่อนเข้านอน บ้านที่ไม่มีเสียงเด็กอาจดูเงียบเหงาในสายตาคนอื่น แต่สำหรับพวกเขามันเต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจ ฉันแอบสงสัยเหมือนกันนะ ว่าบางทีเราควรมีลูกไหม นทีหยุดคิดครู่หนึ่ง ถ้าเรารู้สึกว่าการมีลูกคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆ ฉันก็พร้อมเสมอ แต่ถ้าเราจะมีเพียงเพราะคนอื่นบอกว่าควรมี ฉันคิดว่าเราไม่ต้องทำแบบนั้นนะดาว ดาวยิ้ม คุณนี่พูดเหมือนมีคำตอบให้ทุกอย่างเลยนะ นทีหัวเราะ คำตอบของฉันคือเธอ ฉันแค่ต้องการให้เธอมีความสุข และฉันก็มีความสุขแล้วเพราะเราเลือกแบบนี้ด้วยกัน ทั้งสองคนยิ้มให้กันอย่างเข้าใจ บ้านที่ไร้เสียงเด็กเล็กกลับเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเบาๆ และความรักที่พวกเขาสร้างขึ้นมาเอง การพบเพื่อนเก่า ดาวเดินทางไปงานเลี้ยงรุ่นของเพื่อนเก่าสมัยมหาวิทยาลัย เธอพบกับออนเพื่อนสนิทที่แต่งงานและมีลูกชาย3 ขวบ ออนดูมีความสุขขณะที่อุ้มลูกน้อยเล่นอยู่ในสนาม ดาว นี่ลูกชายฉันเอง ชื่อน้องพีท ดูสิ น่ารักไหม ดาวยิ้ม น่ารักมากเลย ฉันดีใจที่เธอมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะออน ออนหัวเราะ ก็เหนื่อยหน่อยนะ แต่ฉันว่าการมีลูกมันเติมเต็มชีวิตจริงๆ เธอกับนทีล่ะ มีแผนจะมีเมื่อไหร่ ดาวนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนตอบยิ้มเจือนๆ เรายังไม่ได้วางแผนกันเลย เรากำลังสนุกกับชีวิตแบบนี้อยู่ ออนมองด้วยสายตาสงสัย จริงเหรอ ฉันว่าเธอควรคิดดูใหม่นะ เด็กๆทำให้ชีวิตมีเป้าหมาย ฉันนึกไม่ออกเลยว่าถ้าไม่มีพีท ชีวิตฉันจะเป็นยังไง คำพูดของออนติดอยู่ในใจดาวตลอดทางกลับบ้าน ดาวกลับมาถึงบ้านในตอนค่ำ นทีเห็นสีหน้าของเธอดูเศร้าและนิ่งผิดปกติ เขาเดินเข้ามาหาพร้อมชงชาร้อนให้เธอ มีอะไรหรือเปล่า เธอดูไม่เหมือนตัวเองเลย ดาวหยุดคิดครู่หนึ่ง วันนี้ฉันเจอออน เธอดูมีความสุขมากกับลูกของเธอ นที เธอว่าฉันคิดผิดหรือเปล่าที่เราเลือกไม่มีลูก นทียิ้มบางๆ อะไรทำให้เธอคิดแบบนั้น ฉันกลัวว่าเราจะพลาดอะไรบางอย่างไป เหมือนเรากำลังขาดอะไรบางอย่างที่สำคัญอยู่ในชีวิตคู่ นทีจับมือเธอ ดาว ฟังนะ ความสุขของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีลูกหรือไม่มีลูก แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราพอใจกับชีวิตเราหรือเปล่า แต่ถ้าการมีลูกคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตสมบูรณ์ล่ะ ฉันไม่อยากให้เรารู้สึกเสียใจในอนาคตนะ เธอรู้ไหม สิ่งที่เธอคิดว่าสมบูรณ์ที่สุดในชีวิตฉันก็คือเธอ เราสองคนเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กันแล้ว ฉันไม่คิดว่าเราต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น การเข้าใจตัวเอง ดาวนั่งคนเดียวในสวนหน้าบ้าน หลังจากที่นทีเข้านอน เธอหยิบสมุดบันทึกออกมาเขียนความคิดของตัวเอง ก่อนจะเปิดดูภาพถ่ายเก่าๆของเธอกับนทีในการเดินทางต่างๆ ในภาพเต็มไปด้วยรอยยิ้มของทั้งคู่ ทั้งตอนที่พวกเขาเดินเล่นในทุ่งดอกไม้ ไปเที่ยวทะเล หรือแม้กระทั่งนั่งกินข้าวริมถนน เธอเริ่มนึกถึงความสุขในชีวิตของคู่ที่เธอมี และเริ่มเข้าใจว่าความสุขของเธอไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร เช้าวันต่อมา ดาวเดินเข้ามาหานทีที่นั่งอยู่ในห้องครัว เธอวางมือบนไหล่เขาและพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ฉันคิดดูแล้ว บางทีฉันอาจจะรู้สึกหวั่นไหวไปเอง เพราะฉันกลัวว่าคนอื่นจะมองว่าเราแปลก นทียิ้มและมองเธอ ดาว เราไม่ต้องใช้ชีวิตตามมาตรฐานของใครหรอก เรารู้ดีที่สุดว่าเราต้องการอะไร ฉันรู้แล้วว่าความสุขของเราอยู่ตรงนี้ มันอยู่ที่เราเลือกทำสิ่งที่เรารัก และอยู่ด้วยกันในแบบที่เราสบายใจ และฉันก็จะอยู่ตรงนี้เพื่อเธอเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทั้งสองคนมองตากัน พร้อมรอยยิ้มที่มั่นคงในใจ แม้ความสุขของพวกเขาจะแตกต่างจากคนอื่น แต่พวกเขาก็รู้ว่าความรักและความเข้าใจคือสิ่งที่ยึดโยงพวกเขาไว้ การเผชิญหน้ากับสังคม การเริ่มต้นสอนเด็กๆ นทีและดาวสังเกตเห็นว่า เด็กๆในชุมชนขาดกิจกรรมสร้างสรรค์ในเวลาว่าง ทั้งคู่ตัดสินใจเปิดคลาสเล็กๆที่บ้าน โดยใช้พื้นที่ในสวนหลังบ้านเป็นห้องเรียน นทีสอนดนตรี ส่วนดาวสอนศิลปะ เด็กๆ มานี่เร็ว พี่จะสอนวิธีเล่นกีตาร์ ใครอยากลองก่อน เด็กชายคนหนึ่งยกมือ พร้อมตะโกนเสียงดัง ผมครับ เด็กคนอื่นๆหัวเราะและปรบมือให้ เอาล่ะเด็กๆ ใครอยากวาดรูปก็ย้ายมาทางนี้ พี่มีสีน้ำกับกระดาษให้เลือกเต็มเลย เด็กหญิงคนหนึ่งหยิบพู่กันขึ้นมา พี่ดาวสอนหนูวาดรูปต้นไม้หน่อยนะคะ การตอบคำถามจากเด็กๆ ระหว่างพักเบรก เด็กชายชื่อน้องพี เดินมาหานทีและถามด้วยความอยากรู้ พี่นทีครับ ทำไมพี่กับพี่ดาวไม่มีลูกอีกล่ะครับ นทีหัวเราะเบาๆก่อนตอบ เพราะเรามีลูกหลายคนอยู่ตรงนี้ไง น้องพีทำหน้างง แต่ผมไม่ใช่ลูกพี่สักหน่อย ดาวยิ้มและลูบหัวน้องพี ถึงพวกหนูจะไม่ได้เป็นลูกของเรา แต่เราก็รักพวกหนูเหมือนลูกนะ เราอยากเห็นพวกหนูมีความสุขและเติบโตอย่างดี เด็กๆยิ้มกว้างและกลับไปเล่นต่อ คำชื่นชมจากพ่อแม่ เย็นวันหนึ่ง หลังคลาสเรียนจบ พ่อแม่ของเด็กๆ คนหนึ่งเข้ามาขอบคุณนทีและดาว แม่ของน้องพี คุณทั้งสองทำให้พวกเราเห็นมุมมองใหม่ๆ เราเคยคิดว่าความรักที่แท้จริงต้องมาจากการมีลูก แต่คุณสองคนแสดงให้เห็นว่าความรักนั้นสามารถส่งต่อไปในแบบอื่น นทีกล่าวขึ้น พวกเราทำเพราะอยากช่วยเด็กๆในชุมชนนะครับ ไม่ใช่แค่เพื่อสอน แต่เพราะอยากเห็นพวกเขามีความสุข ดาวเอ่ยขึ้น การดูแลเด็กๆก็ทำให้เรามีความสุขเหมือนกันนะคะ ขอบคุณที่เปิดโอกาสและเข้าใจพวกเรา การยอมรับจากชุมชน วันหนึ่ง ชาวบ้านในละแวกนั้นจัดงานเล็กๆ เพื่อแสดงความขอบคุณนทีและดาว เด็กๆแสดงการร้องเพลงและวาดรูปเพื่อมอบให้ทั้งคู่ พี่นทีพี่ดาว นี่คือของขวัญจากพวกเรานะคะ ขอบคุณที่ทำให้เรามีความสุข ดาวน้ำตาซึม พวกหนูทำให้พี่รู้ว่าชีวิตนี้มีค่ามากจริงๆ ขอบคุณนะคะ เราสองคนสัญญาว่าจะทำแบบนี้ต่อไป เพื่อให้ทุกคนในชุมชนรู้ว่า ความรักไม่ได้มีรูปแบบเดียว การเผชิญหน้ากับคำถามจากผู้ใหญ่ ระหว่างงานเลี้ยงเล็กๆ เพื่อนบ้านคนหนึ่งถามขึ้น นทีดาว ฉันเคยสงสัยนะว่าทำไมพวกเธอถึงไม่มีลูก แต่ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว บางทีความสุขอาจไม่ได้จากการมีลูกแท้ๆก็ได้ ดาวยิ้ม ใช่ค่ะ ความสุขของแต่ละคนแตกต่างกันออกไป และเราเลือกที่จะส่งต่อความรักในแบบที่เราทำได้ค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดคือ เราได้ใช้ชีวิตที่เรารู้สึกว่าดีที่สุดสำหรับเรา และเรามีความสุขกับมัน ชุมชนเริ่มเปลี่ยนมุมมองต่อทั้งคู่ และสนับสนุนสิ่งที่พวกเขาทำอย่างเต็มใจ นทีและดาวมองหน้ากันด้วยรอยยิ้ม บ้านที่ไม่มีเสียงเด็กกลับเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และความสุขจากเด็กๆในชุมชน ทั้งคู่รู้สึกมั่นใจว่าชีวิตที่พวกเขาเลือกเดินนั้นถูกต้องที่สุด หลังงานเลี้ยง นทีและดาวนั่งอยู่ในสวนหลังบ้าน ท่ามกลางดอกไม้ที่พวกเขาช่วยกันปลูก พระอาทิตย์ตกดินอย่างงดงาม ดาวมองออกไปไกล คุณรู้ไหม ฉันเคยคิดว่าชีวิตเรายังขาดอะไรบางอย่าง ฉันกังวลว่าการไม่มีลูกทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยว นทีจับมือดาว แล้วตอนนี้คุณรู้สึกยังไง ดาวยิ้ม ตอนนี้ฉันรู้ว่าเรามีทุกอย่างที่เราต้องการ ความรัก ความเข้าใจ และคนรอบข้างที่สนับสนุนเรา เพราะเราสร้างมันให้สมบูรณ์ในแบบของเราเอง เราไม่ต้องการคำยืนยันจากใคร แค่มีคุณและความรักของเราก็พอแล้ว การปลูกอนาคตร่วมกัน ทั้งคู่ลุกขึ้นและเดินสำรวจสวนที่เต็มไปด้วยดอกไม้และผลไม้ นทีและดาววางแผนขยายสวนและเปิดให้เด็กๆและครอบครัวในชุมชน ได้มาเยี่ยมชมเพื่อเรียนรู้การปลูกต้นไม้และการดูแลธรรมชาติ บางทีนี่อาจเป็นสิ่งที่เราอยากส่งต่อให้กับคนอื่น ความรักในธรรมชาติและความเรียบง่าย ใช่ เราอาจไม่ได้มีลูกเป็นของตัวเอง แต่เรามีโอกาสที่จะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเด็กๆในชุมชน และสร้างสิ่งดีๆให้พวกเขา การเริ่มต้นวันใหม่ที่สมบูรณ์ พระอาทิตย์ลับขอบฟ้า นทีและดาวมองหน้ากันด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุขและความอิ่มเอมใจ ฉันดีใจที่เราเลือกชีวิตแบบนี้ แม้บางคนจะไม่เข้าใจ แต่เรารู้ว่าเรามีความสุข ความสุขไม่ได้มาจากการทำตามสิ่งที่สังคมบอก แต่มาจากสิ่งที่เราสร้างร่วมกัน ทั้งคู่จับมือกันแน่น พร้อมเดินกลับเข้าบ้านที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและเสียงหัวเราะของเด็กๆ ที่ยังอยู่ในใจของพวกเขาเสมอ ความรักที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คนอื่นคาดหวัง แต่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คู่รักสร้างร่วมกัน